อ้าวเขียนสิ
พ่อสอนหน่อย
ตรงนี้
จับหน่อยครับพ่อจับเตียงสอนหน่อย
หืม ก็ชีสเขียนเองได้นี่ นี่ตัว N ตรงนี้ เขียนดีๆสิ
นี่ไง
ใช่ที่ไหนแล้วมันต้องลากขึ้นไปข้างบนนี่ลูกแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นเอาใหม่
อะไรอ่ะ
อืม อืม ตรงนี้ตรงนี้ ลากขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก อ่ะเอาใหม่
ไหนเหรอ
ลากขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ลงมา ไม่ต้องยกมือ ลากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้
นี่ พ่อให้เอาน้ำพูดดิ
ทำก่อนตั้งใจทำก่อน
ยังไงทำหรอ
ตรงนี้เริ่มตรงนี้เริ่มตรงนู้นได้ยังไงล่ะ แบบนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้
จะอะไรเนี่ย